อยากเข้าป่าแล้ว <laughs> เห็นเห็ดแล้วก็มือไม้สั่นนะคะ อยากไปหาเห็ดมาทำกับข้าวไว้กินนะเนาะ ประหยัดไปอีกนิดนึง อยากเข้าป่า ฝนตกติดต่อกันหนักมาก แล้วมันก็แฉะค่ะ สถานการณ์แบบนี้น่าจะมีเห็ดออกนะ แต่ช่อก็เห็นแล้วล่ะ เดี๋ยวช่อจะให้ไปดูนะทุกคน ดูสิ <laughs> ตะมุตะมิมากเลยอ่ะ เขาได้น้ำฝนเยอะเนาะ มันก็เลยแบบว่าออกมาค่ะ อย่างตะมุตะมิมาก ได้น้ำฝนเยอะเกินไปเปื่อยเลย เดี๋ยวให้ดูที่เปื่อยนะคะ นี่ เห็นโคนเขาไหม <laughs> นี่โคนเขา เปื่อยเลย แสดงว่าในป่าต้องเยอะแน่ๆเลยอ่ะ อันนี้ข้างบ้านช่อนะคะ ป่าข้างบ้านช่อ สภาพเขาก็จะแบบว่าชุ่มเลยอ่ะ เพราะว่าฝนตกติดต่อกันหลายวันมาก ดูอันนี้ ตะมุตะมิกำลังออกมา ช่อว่าน่าจะกินไม่ได้หรอก อยากเข้าป่าแล้วว่า เห็นไหมคะ กำลังโผล่มาเลย เนี่ย แล้วก็นี่ด้วยค่ะ กำลังโผล่มาเลย แต่เราจะไม่เก็บเขาหรอก ดู โอ้ยอยากเข้าป่าแล้วอ่ะ ช่วงนี้ติดเรียนแล้วก็ติดงานด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อนของประเทศ Sweden นะคะ โอ้ยตะมุตะมิ อะเปาะอะแปะไปหมด <laughs> สะออนเด้ อันนี้ทางขึ้นมาจากโรงเรียนนะคะ ชอบปั่นจักรยานมาทุกคน นี่ <laughs> เอาจักรยานมาจอด คือมันชุ่มมากอ่ะ มันชุ่มชื้นมากอ่ะ ได้น้ำฝนดี อยากเข้าป่า <laughs> แต่ปัญหาก็คือพี่สาวอีกคนนึงที่แกมีรถนะคะ แกไปภาคใต้ของประเทศ Sweden ก็เลยไม่มีใครพาไปนะคะ แฟนก็ไปทำงานตั้งแต่หกโมงเช้า